เวลากลางคืนก็ต้องมีการระมัดระวังกันมากขึ้นนะคะโดยเฉพาะผู้คนที่อาศัยอยู่ในเมืองค่ะ
สวัสดีครับ
นี่ค่ะเห็นขาวๆตรงนี้ไหมคะก็คือป่าแอปเปิลกับป่าลูกแพรค่ะที่สวนแอปเปิลนะคะที่ยายไหมมาเก็บทุกปีค่ะถ้าเรามาเก็บที่สวนนะคะราคาก็จะถูกโลนึงก็ประมาณยี่สิบกว่าบาทนะคะแอปเปิลแอปเปิลเหลืองแดงแล้วก็เขียวส่วนนี้ก็คือเขาหมื่นปีค่ะเป็นเขาที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะคะยายไหมเรียกว่าเขาหมื่นปีค่ะคือสถานที่ท่องเที่ยวของเมืองเลเมค่ะถึงแล้วค่ะพี่น้องคะยายไหมจะมาซื้อของไปทำขายก่อนนะคะที่ร้านนี้เป็นร้านเอเชียค่ะรู้สึกเวียนหัวค่ะพี่น้องคะไม่รู้เป็นอะไรกินอะไรเปรี้ยวๆอยากกินมะดันดองค่ะหอมอะไรอ่ะเหมือนทุเรียนเลย <laughs> มีกลิ่นหอมแปลกๆค่ะเออเส้นเอ่ออะไรนะหมูสวรรค์ไม่ใช่พูดผิดกุนเชียงค่ะกุนเชียงก็มีขายนะคะถุงละแปดยูโรค่ะเพราะไม้กวาดห้ายูโรค่ะไม้กวาดก็มีนะคะน้ำปลาร้าขวดละหกยูโรกว่าๆมะขามเปียกก็มีนะคะขวดละ สองจุดสองห้า ขนุนไว้ทำซุปขนุนนะคะ สองจุดหนึ่งเก้า ไม่แพงดูหน่อไม้นี่ค่ะหน่อไม้ต้มมาเรียบร้อยแล้วนะคะโลละห้ายูโรค่ะได้เยอะอยู่นะเอาไปซุปไปแกงเอาไปตำเอาไปยำอุ้ยได้หมดค่ะหน่อไม้ชิ้นใหญ่นะคะเอาไปลวกทานกับน้ำพริกอันนี้อันนี้หกยูโรหนึ่งกิโลนี่ของดองหรือเปล่าเนี่ยอันนี้คืออย่าง radis salé radis อย่างก็เป็นยังสิ radis จะออกแดงๆไม่ใช่เหรอเป็นแบบดองเค็มนะคะ radis ดองเค็มลูกชิ้นหมูลูกชิ้นเนื้อน้ำตาลปึกก็มีนะคะสองจุดเจ็ดห้าตาลเป็นก้อนคอลอแคลอะไรแข็งๆโอ้ยยังไม่มองไม่เห็นหรอกค่ะตัวหนังสือเล็กสายตาก็ไม่ค่อยดีนะคะแก่ตัวมาอายุก็เพิ่มขึ้นอะไรเนี่ยมาดูปอเปียะเวียดนามค่ะจะมีร้านหนึ่งที่อยู่ที่ตลาดเขาจะซื้อแบบสำเร็จรูปแบบนี้แหละค่ะไปขายต่อนะคะเขาก็จะไปทอดขายประมาณนี้นะคะแป้งที่ใช้ห่อปอเปี๊ยะจะเป็นแป้งข้าวเจ้านะคะของเราจะเป็นแป้งสาลีของเราจะออกกรอบๆสีเหลืองๆค่ะส่วนแป้งข้าวเจ้านี่จะออกแบบเหนียวๆหน่อยนึงนะคะแต่ก็อร่อยคนละแบบค่ะง่ายสะดวกดีค่ะแต่ว่ายายไหมชอบทำเองนะคะชอบทำเองแล้วก็เอาไปขายนะคะเพราะว่าถ้าเราทำเองเราก็ใส่ทุกอย่างที่เราต้องการได้นะคะแบบแป้งปอเปี๊ยะแบบของเรานะคะแบบที่ยายไหมห่อนะคะแต่ว่าชิ้นเล็กมากๆเลยนะคะ ข่าแพ็คละ สามจุดห้าศูนย์ สองจุดเก้าเก้า พริกเขียว มะละกอเหลืออยู่สามลูก ลูกหอมๆมะละกอโลละสิบห้ายูโรนะคะ ผักบุ้งใส่ก๋วยเตี๋ยว สามจุดเก้าเก้า สองจุดห้าศูนย์ เอาเอาดีกว่าแพ็คหนึ่ง อุ้ยมะอึก็มีมะอึเขียว อันนี้ถาดขนมครกก็มีนะคะยี่สิบยูโร ยังไม่เคยซื้อไปแล้วค่ะซื้อไปแล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้นะคะ มันเป็นตัง เป็นตังปลอม ขนมทุเรียนยัดไส้ เป็นตาแซบเป็นตาแซบทุเรียนแช่แข็งก็มีค่ะเจ็ดยูโรนะคะ หมอนทองหรือชะนี แผนกอาหารแห้งนะคะ นี่นี่ ขนมจีนอบแห้งเวียดนามค่ะ วุ้นเส้นตราต้นสนมีไหมเนี่ย อันนี้อะไรโอ้ก๋วยเตี๋ยวเส้นก๋วยเตี๋ยว นี่อาหารเวียดนามค่ะ เราเก็บท้องไว้ตั้งแต่เมื่อเช้านี่ค่ะสามคนพ่อแม่ลูกนะคะเพื่อที่จะมาทานบุฟเฟ่เวียดนามนะคะน้อยไม่น้อย สี่ยูโร อุ้ยมะระจีนก็มีค่ะลูกสดด้วยอยากกินมะระจีน โอ้ย เปิดผิดทาง โอ้ยเนาะยี่ไหมเอ้ย นี่เป็นบันนอกขอกหน้าค่ะมะระจีนนะคะ สองจุดห้าศูนย์ ถั่วค่ะ ห้าร้อยกรัม สามจุดห้าศูนย์นะคะ พอดีตำเลย จะกลับเมืองไทยแล้วก็ไม่เป็นไรค่ะ อยากทานนะคะเอาไปสามแพ็ค หนึ่งจุดเก้าศูนย์ สี่จุดห้าศูนย์ เท้าอวบดีค่ะขาวด้วย ขาวผ่องปันยองใยเอาไปแพ็คหนึ่ง ปลากายก็มีค่ะ น่าอะไรลูก
ใกล้เสร็จยัง
ฮะ
ใกล้เสร็จยัง
ใกล้แล้วลูกเขาเปิดหรือยังเหรอลูก
ไม่จะจ่ายเขาบอก
จ้า
เรากลับบ้านเราไป
กากหมู
มานั่งตรงนี้
ฮะ
มานั่ง
นั่งเลยลูกนั่งตรงไหนก็นั่งเลย
ไม่ไปตรง
ไปลูกไป ไม่เป็นไร ไปลูกไป จัดการเลยนี่ไงจานลูก หยิบเลยค่ะอู้อาหารวันนี้นะคะวันนี้เรามาแต่เช้าเลย นี่ค่ะเรามาก่อนเพื่อนเลยนะคะมีนักเก็ตนะคะมีปลาหมึกทอด ซามูซ่านะคะอันนี้ของเด็กค่ะ
จาน
ไม่เป็นไรอันนี้ของเด็กนะคะ อาหารเด็กๆค่ะตรงนี้นะคะอันนี้ปอเปี๊ยะปอเปี๊ยะเวียดนามนะคะ อันนี้นักเก็ตอันนี้กุ้งชุบแป้งทอด นี่ไงจาน ผัดผัดแล้วก็เป็น ข้าวผัดนะคะ ได้ไหม ไปไปเอาซูชิ ขนมจีนนะคะ อันนี้อะไรอันนี้ข้าวเหรอ เปิดยังไงลูกเปิดตรงนี้เหรอ
หนึ่งเก้า
เปิดตรงไหน ว่านี่เปิดตรงนี้โอ้ยข้าวข้าวร้อนๆ อันนี้เป็นยายไหมเองค่ะ อันนี้ ของแม่ด้วยค่ะก้อนหนึ่ง ชิ้นหนึ่งพูดผิด แล้วโถนั้นคืออะไรเหรอลูกข้างๆ โถนะเอาเอาเอาชอบแม่ชอบ แตกหมดแล้วลูกหยิบค่อยๆค่ะ
ถ้าเราไม่ได้ไม่เอาแน่
เหนียวติดกันนะคะ เหนียวติดกันเอาชิ้นหนึ่งพอ นี่เป็นแฮมนะคะโซซิซอง ที่หลามาเพื่องานนี้ค่ะ มาซูชิ ทานซูชิเยอะก็จะอิ่มก่อนอย่างอื่นนะคะ นี่เป็นหน้ากุ้ง นี่ แซลมอนชิ้นเดียวพอ อิ่มก่อนซะเนาะปะเนี่ย วาซาบิ วาซาบินี่ของแท้หรือเปล่าเนาะวาซาบินี่ ขิงดองค่ะไปรองท้องก่อนนะคะ ยำแซลมอนหรือเปล่า ไม่รู้แหละเอาไปเลย ก็มีลาบด้วยค่ะลาบเวียดนามนะคะ ร้านนี้ให้ป๊าป๊าหน่อยลูกอ่า นะ ป๊าป๊าไม่ชอบซูชิป๊าป๊าไม่ชอบซูชิป๊าป๊าชอบชอบนู่นค่ะ ป๊าชอบนู่นนี่ก๋วยเตี๋ยวนะคะ มีก๋วยเตี๋ยว หม้อเบลเลอร์เบล่าสวัสดีค่ะสบายดีไหมคะ อ๋อ อ๋อ มีสเต็กด้วยนะคะสเต็ก มีถุง นี่ค่ะเออหมูเยงหมูเยง เมซี่ หวานก็มีเนี่ยค่ะ มีผลไม้ในน้ำเชื่อมนะคะแต่ก็ไม่ได้หวานมาก ของหวานนะคะ อุ้ยอันนี้อันนี้น่าทานค่ะเหมือนขนมต้มบ้านเรา มีแตงไทยมีชีสสับปะรดอุ้ย ว้าย มีลอดช่องด้วยค่ะลอดช่องสิงคโปร์นะคะ หวานปากใจไหมล่ะค่ะงานนี้นะคะ เครปทำน่าทานมากๆแล้วก็ เป็นขนมหวานของเวียดนามนะคะ เค้กฝรั่งเศสขนมหวานของเวียดนามมี tarte aux pommes นี่ น่าทานมากๆเลย ผู้ป๊า ป๊า
Des boissons aussi.
ครึ่งท้องหรือยัง <laughs> ตอนนี้พ่อชอบก็ไม่ให้ต้นแม่หลายอย่ามาเยอะที่ลูกเพราะแม่ก็อยากทานอย่างอื่นด้วย เห็นกล้องฟ้าละ สลัดที่หลาก็เป็นตาแซ่บสิลูก อย่าลืมนะว่าหนูจะกินก๋วยเตี๋ยวอีก
อะไรไม่มี
วันนี้อาหารใครจ่ายคะวันนี้ วันนี้อีหลาเป็นคนจ่ายค่าอาหารนะคะ เอ่อวันธรรมดานี้คนละสิบเจ็ดยูโรค่ะส่วนเสาร์อาทิตย์คนละสิบเก้ายูโรนะคะ มันไม่เผ็ดนะลูกแม่อยากได้วาซาบิอีก เขาเงียไหมล่ะ ก๋วยเตี๋ยวก็มีบริการนะคะทานได้ไม่อั้นค่ะ Merci beaucoup อ่าได้แล้วเห็นไหมคะ ตะเกียบต้องนานอยู่ตรงนี้ค่ะ ตะเกียบลงป๊าป๊า
C'est bon.
สิกัวซะขอชิมหน่อย โอลิฟ กินมั่งไว้บนลูกนั้นอีหล่าไปเทนี้มาให้แม่จ๋าค่ะไปเอาซอสเผ็ดนะซอสเหมือนซอสเหมือนที่เก็บเทใส่ในถ้วยให้แม่ว่าไม่เผ็ดลูกแล้วก็พริกสองชิ้นนะคะ พริกสองชิ้นแล้วก็มะนาวชิ้นหนึ่งบ้านเนี่ยเห็นไหมในถ้วยไป ไม่เผ็ดเอาเอาถ้วยไปใส่ด้วยลูก อืมป๊าป๊า อืม ขอบคุณค่ะ มาทานก๋วยเตี๋ยวไม่หมดถ้วยเลย บีบเลยลูกบีบเลย หอยใหญ่ ไม่เป็นไรนะแม่จัดการเองลูก นี่ยี่หลาเป็นเจ้ามือจ่ายอาหารให้พ่อกับแม่นะคะ เป็นตังที่มามีให้เป็นค่าขนมค่ะยี่หลาก็เก็บไว้นะคะ แล้ววันนี้นางก็จ่ายค่าอาหารให้พวกเรา ขอบคุณนะลูกนะ ชิ้นนี้สวยมากเลยลูก หนูใส่ได้ไหม
ไม่น่าไม่น่าอยากเราขึ้นข้างเลย
ไม่ ชุดนี้เซ็กซี่มากเลย
เอ๊ะ
ซีทู เห็นหมดเลยนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่เป็นห่วงครอบครัวยายไหมค่ะ คือที่เมืองยายไหมในตอนนี้นะคะ ยังเงียบสงบดีอยู่ค่ะช่วงเย็นๆนะคะ จะมีตำรวจคอยสอดส่องดูแลเป็นระยะระยะนะคะ ก็คือมีการตรวจตรากันมากขึ้นกว่าปกตินะคะ ส่วนเมืองมาร์เซย์เป็นเมืองใหญ่ที่อยู่ไม่ไกลจากเมืองยายไหมนะคะ นั่งรถไปประมาณสองชั่วโมงค่ะ เมืองนั้นล่ะค่ะที่มีการก่อจลาจลในตอนกลางคืนนะคะ ข่าวนี้ยายไหมดูจากโทรทัศน์แล้วก็ลูกค้าของยายไหมเองที่มาจากเมืองมาร์เซย์นะคะ เวลากลางคืนก็ต้องมีการระมัดระวังกันมากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะ ผู้คนที่อาศัยอยู่ในเมืองค่ะนะคะ นอกเมืองไม่เท่าไหร่ค่ะ อยู่ในเมืองนะคะ ก็จะมีร้านค้า ร้านขายของชำ ร้านขายน้ำหอม ร้านขายกระเป๋านู่นนี่นั่นนะคะ เขาจะมีการดูแลเป็นพิเศษค่ะ แล้วก็มีตำรวจนะคะ คอยขับรถสอดส่องดูแลนะคะ เป็นระยะระยะนะคะ ก็แปลกดีเหมือนกันนะคะ พี่น้องคะ ช่วงไหนที่ยายไหมจะกลับไทย ชอบจะเกิดเหตุการณ์อะไรแปลกๆขึ้นตลอดเลย ยายไหมคุยกับไอ้บุญเถิงนะคะว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะคะ เราต้องระวังตัวให้มากขึ้น ระวังในเรื่องการเดินทางให้มากขึ้นค่ะ ไม่รู้ล่ะค่ะ มัน มัน มันมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นเนาะ คลิปวิดีโอที่ยายไหมถ่ายวันนี้นะคะ เอ่อ ยายไหมได้ถ่ายนานแล้วค่ะ ประมาณอาทิตย์กว่าๆนะคะ ก่อนที่จะมีการเกิดการจลาจลนะคะ ก็ ทุกอย่างก็ปกติดีค่ะ พอหลังจากนั้นประมาณวันสองวันนะคะ ก็มีข่าวเรื่องนี้ละค่ะ ก็ต้องขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่เป็นห่วงค่ะยายไหมกับครอบครัวสบายดีค่ะ ที่เมืองยายไหมยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ เห็นไอ้บุญเถิงบอกเมื่อกี้นะคะว่าทุกอย่างเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ แต่ถึงอย่างไรเราก็ต้องยังไม่ไว้วางใจนะคะ เราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตข้างหน้า เห็นข่าวเมื่อวานนะคะว่าเหตุการณ์จลาจลแบบนี้ลามไปถึงประเทศเพื่อนบ้านค่ะ เบลเยียม สวิตเซอร์แลนด์อย่างเงี้ยค่ะ ก็มีการแบบทำแบบนี้เกิดขึ้นด้วยนะคะยายไหมก็มาอัปเดตสถานการณ์ที่เมืองยายไหมนะคะ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็หวังว่าทุกอย่างจะกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมค่ะ ขอให้ยายไหมเดินทางกลับไทยโดยสวัสดิภาพนะคะ อย่าให้มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นเลยสาธุขอบคุณมากๆอีกครั้งนะคะสำหรับทุกท่านที่เป็นห่วงยายไหมค่ะ สำหรับคลิปนี้ยายไหมก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรง และก็มีความสุขมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย